สองอัน ขึ้น อันนี้ตายเอกอันนี้ขึ้นรถหน้า ไม่ไปไปเอาสามตายไปขึ้นคันนู้นก่อน โค้ดไปโค้ดไปก่อนสามไต เอาไปคันนู้นก่อนไปคันนู้นคันนอกนะ ข้ามถนนไป เดี๋ยวจะเพิ่งสองไตนี่เอาขึ้นนี่ เอาไปหมดเลยสองไตนี่เอาขึ้นคันนี้คันแดง ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ เอาวางไว้บนเก้าอี้ เฮ้ยเอาไปไตขึ้นดิ ทิศหาอะไรเลยไปไตอีกสามไตเอาขึ้นคันนี้ นี่เนี่ยขึ้นทุกคันเลย เอาไปวัดหมดเลย สองไตขึ้นอันนี้ พี่แจ๋ววางไว้เลยวางไว้เลย สามไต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  เอาไปไกลเอาไปไกล ไปนู่นเลยไปนู่นเลย เดี๋ยว รถมีครบยัง พี่วิรถพี่วิอยู่ไหน มีแล้วไปรถ แค่สามไตนะอย่าไปใส่อัดนะ ปัดไปนี้ เอาไปใส่รถพี่วีบสามอันป่ะ นี่อย่าเกินนะ รถพี่วีบอยู่รถหลังรถสองแถว อันนี้เอาใส่รถ สองแถว ใช่หมดเลยให้คนมาแป๊บนึง
อ้าวไป
รถพี่วีบรถพี่วีบรถพี่วีบอยู่นู่นท้ายรถอันนี้สองอันนี้สองเอาไปนู่นมานี่เอาไปอีกไปยัง
เป็นการโชว์ระบำนะ
เร็ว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  รีบเรียกหน่อย พี่ๆฮะพี่ๆ ที่ไปงานบวชนะครับช่วยไปถือของด้วยฮะถือของในบ้านขึ้นรถสองแถวสองแถวเลย พี่ โลโลโล พี่ที่ไปงานบวชนะครับช่วยไปถือของในบ้านด้วยครับแล้วขึ้นบนรถสองแถวเลยขอเชิญนะครับพี่ๆเข้าไปในบ้านเลยนะครับพี่ๆที่ยืนอยู่นะเดี๋ยวไม่ได้ไปบวชนะ อย่างงฮะอย่าเพิ่งงง เดี๋ยว